วันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายสุภาศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำจากทั่วประเทศ เพื่อประสานและแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำสำหรับใช้เป็นข้อมูลในการแจ้งเตือน และแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ ณ ห้องประชุมส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 9:30 น.นายสุภาศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นางสาววนิพาบัวยืน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ นายอภัยพงษ์อภัยราช หัวหน้าฝ่ายปรับปรุงบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการ และการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำแม่กลอง ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ในรูปแบบออนไลน์ โดยมีนายกรกฎวงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธาน เพื่อติดตามผลการพิจารณาการขออนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ 2 ตามหมวด 4 การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำตามพรบทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2561 ของกรมชลประทาน สถานการณ์น้ำและมาตรการรองรับฤดูฝนปี 2568 และความก้าวหน้าการขออนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ 2 ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมส่วนบริหารจัดการน้ำ สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนางสาววนิพาบัวยืน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลาง ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายไพฑูรย์เก่งการช่าง รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธานการประชุม เพื่อประสานการปฏิบัติงานรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคกลาง ณ ห้องประชุมส่วนบริหารจัดการน้ำสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 8:30 น.นายสุภัสศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นางสาววนิพาบัวยืน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการน้ำครั้งที่ 13 ประจำปี 2568 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีดร.สุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นประธานการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มีการรายงานและพิจารณาในประเด็นสำคัญ ได้แก่ สภาพอากาศและสถานการณ์น้ำปัจจุบัน คุณภาพน้ำ และพื้นที่ที่ประสบภัย การคาดการณ์สถานการณ์น้ำ การติดตามแผนและผลการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมและกำหนดแนวทางในการรับมือและแก้ไขสถานการณ์น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายสุภาษิตไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนายสุประโชคสารากิจ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 2 และคณะ ติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภา ในการนี้ได้มีการบรรยายสรุปและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการใช้จ่ายงบประมาณ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมระยะไกล เพื่อการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลองและอาคารประกอบ รวมถึงการใช้จ่ายงบประมาณด้านการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้ร่วมกันหารือถึงปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ไข และข้อเสนอแนะ เพื่อผลักดันให้โครงการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง จากนั้นคณะกรรมาธิการได้เยี่ยมชมเขื่อนแม่กลองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนางสาววนิพาบัวยืน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลาง ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายไพฑูรย์เก่งการช่าง รองเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาในการเตรียมความพร้อมรับมือ การปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาที่มากกว่า 1,500 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที เพื่อให้มีพื้นที่ว่างรองรับมวลน้ำชุดใหม่ รวมทั้งลดความเสี่ยงที่จะต้องระบายน้ำปริมาณมากในช่วงที่มีฝนตกหนัก และน้ำทะเลหนุนสูง โดยมีเป้าหมายสำคัญในการลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุด ณ ห้องประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำ สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายธนากรตันติกุล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง นายยงยุทธจุลานนท์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน นายพันเทพโกมารกุลนคร ผู้อำนวยการโครงการชลประทานราชบุรี นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และนายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนแผนงานสำนักงานชลประทานที่ 13 นำคณะสื่อมวลชน เข้ารับฟังการบรรยายการบริหารจัดการน้ำเขื่อนแม่กลอง พร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานของเขื่อนแม่กลอง รวมถึงพื้นที่ปลายคลองฟีดเดอร์ โครงการส่งน้ำพนมทวน และโครงการส่งน้ำธรรมกา เพื่อรับฟังแผนการบริหารจัดการน้ำและแนวทางการเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์น้ำท่วมและภัยแล้งของแต่ละโครงการ เขื่อนแม่กลองถือเป็นหัวใจหลักของพื้นที่ลุ่มน้ำตะวันตก ทำหน้าที่เป็นเขื่อนทดน้ำ โดยรับน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ มีพื้นที่รับน้ำฝนเหนือเขื่อนกว่า 25,590 ตารางกิโลเมตร สามารถส่งน้ำผ่านคลองชลประทานไปยังพื้นที่การเกษตร รวมกว่า 2.34 ล้านไร่ ครอบคลุม 7 จังหวัด ได้แก่ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และบางพื้นที่ของสุพรรณบุรี เพชรบุรี และสมุทรสาคร สำหรับในปี 2568 ได้มีการเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำรวมกว่า 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตร แบ่งเป็นเพื่อการเกษตร 1,970 ล้านลูกบาศก์เมตร การอุปโภคบริโภค 492 ล้านลูกบาศก์เมตร และเพื่อการรักษาระบบนิเวศ 1,538 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกันทางสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้เตรียมเครื่องจักร อุปกรณ์ และบุคลากรไว้พร้อม เพื่อให้ความช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจากฝนตกหนักและน้ำหลาก สำหรับฤดูแล้งปี 2569 คาดว่าจะมีน้ำเพียงพอต่อการบริหารจัดการ แต่จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อทุกกิจกรรมตลอดทั้งปี